เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกไปญี่ปุ่นเดี๋ยวก็พูดภาษาญี่ปุ่นได้ นี่เป็นประโยคที่ผมเกลียดที่สุดครับ ความจริงที่คนไทยยังยอมรับไม่ได้คือ ต่อให้เราไปอยู่ที่ญี่ปุ่นก็แล้วแต่ ก็ยังมีบางคนกลับมาไทย ก็ยังพูดญี่ปุ่นไม่ได้มีเยอะครับ และนี่คือสิ่งที่ต้องยอมรับเลยว่าคุณจะคาดหวังว่าไปญี่ปุ่นปุ๊บเนี่ยจะพูดคล่องมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าตัวคุณยังไม่เริ่มตั้งแต่อยู่ที่ไทย แค่อยู่ที่ไทยเริ่มต้นเนี่ยไปให้มันรอดก่อนพยายามฝึกให้มันเต็มที่ที่สุด แล้วสภาพแวดล้อมที่ญี่ปุ่นมันจะเป็นแค่สิ่งเสริมที่จะมาช่วยให้คุณพูดได้ดีขึ้น แต่ถ้าคุณอยากพูดดีขึ้นเนี่ยสามารถทำได้เลยที่ไทยเลย ไม่ต้องทออะไรไปถึงญี่ปุ่นทั้งนั้น เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยฝึกตัวเราให้ดี ฝึกตัวเราให้เหมาะสมกับการที่เราจะไปญี่ปุ่น กับการที่เราทำงานที่ญี่ปุ่นเนี่ยทำตัวเราให้ดี ฝึกให้เต็มที่ ไม่มีข้อแม้ไม่มีข้อยกเว้นครับ เราสามารถทำได้ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามบนโลกใบนี้ แล้วรออะไรอยู่ ก็ไปฝึกพูดดิ